ประสงค์ออกนามหนึ่งร้อยบาทคุณปอ
บรรยากาศทำบุญบนเขาครับ
นุจันทร์
โอ้
พร้อมครอบครัวเนาะอ่า คนทางพอไอ้เสียงโหนทางแม่ จุ๋มเนาะ
มาทำบุญ
นะ ห้าร้อยบาทนะพร้อมกับความโมทนาสาธุขกเลาะเด้อเด้ออำนาจเจริญนะแล้วก็ทาง
สองสามร้อยกว่าชีวิตแล้วครับผมบนบนเขา
อันอันเดียวเดี๋ยวตัวนี้ก่อนของไผ่นี่ อ๋อ คุณพ่อระเบียบภูวงเสนางหนึ่งร้อยบาทคุณแม่ คุณแม่อ้มบุญรอดบ้าน นาสแบงเนาะ หนึ่งร้อยบาทเอาเด็กชายกัปตัน <laughs> หนูปังคุณแม่ปังมันบอกน้องโมเหลียมเนาะเออนั่นนี่
แม่ปัง
ว่าเป็นเล่าสิมาบ่ห่อแล้วมาห่อได้แม่ปังซักคือจักคือจักมามาเนี่ยโอ้เป็นตะเบิงคืออย่างว่าคู่ท้ายรูปไว้ยกหนึ่งร้อยบาท แม่ดาราโสพิพันธ์น้องโมเหลียมสองร้อยบาท แม่หนูพิษโสพิพันธ์น้องโมเหลียมหนึ่งร้อยบาทเอาน้องนี่แม่ แม่อุไรเสนางหนึ่งร้อยบาทเอาคุณแม่
ใช่ <laughs> บอกว่า
แม่เจียมศรีพี่ลมนนหนำแท่งหัวตะพานเห็นบอกเออสองร้อยบาทนะ แม่สบายนามทองบ้าน เพียงหลวงสองร้อยบาทอำเภอหัวตะพานนอก แม่สุพรรณบุญประวงหนึ่งร้อยบาท แม่เดือนร้องทองหนึ่งร้อยบาทจากเวียงหลวงหัวตะพานอำนาจเจริญอนุโมทนาสาธุเด้อ เอาแม่ใหญ่ว่าน้องงูลิมกับมาผู้เดียวนี่แหละแม่อย่างนอ แม่ม่อน น้องงูลิงนออำเภอพะนาห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุเด้อ เอา เอาต่อไปคุณพ่อ พ่อยังบอก กิมมี่โอ้สื่อว่าเป็นฝรั่ง คุณพ่อกิมมี่ สามร้อยบาทโมทนาสาธุฝรั่งก็มาเห็นบุญนั่นเอง อืม <laughs> อ้าว
สำเริงป้องกาครับ
นะ
ชื่อสำเริงป้องกา
สำเริงป้องปลา
ป้องกาครับ
ป้องตาใช่ไหม
กอากาครับ
อ๋อป้องกาโอ้บ้านพ่อบ้าน สำเริงป้องกาบ้าน
บ้านอุบลครับ
โอ้อยู่บนเออสามเอาสองร้อยบาทคนอ่ะพี่น้องอยู่บนมันก็มานำเขาได้
อุบลก็มาครับผม
ธรรมดาได้เอา คุณแม่
สายบุญจากอุบลครับผม
จำเพนแก้วสะอาด
พอย่างขึ้นมาป่ะครับพ่อใหญ่ พอย่างมาจากข้างล่างครับประมาณสิบกว่ากิโลเลยครับ
บ้าน วังแคนเนาะโมทนาสาธุสองสองร้อยบาทอ้าว มาอีกแล้วมาอีกแล้วคุณแม่ นสโชติรส สุวรรณคำหนึ่งร้อยบาทบ้านหนองทับมา แล้วก็นายกิตติพงศ์ สวัสดิ์วงศ์ หนองทับมาคนละหนึ่งร้อยบาทเป็นสองร้อยบาทเด้อโมทนาสาธุนำไผ่ไผ่ เอานายไผ่นะหลานพ่อใหญ่เติงนะ จะขัดสองร้อยบาทเนาะอนุโมทนาสาธุเอาคุณแม่ แม่สนจิตอ่อนคำ อำนาจเจริญหนึ่งร้อยบาท คุณแม่ เอาแม่บ่ออกสื่อแล้ววะบายบายเอาจะบุญเอาหนึ่งร้อยบาท เอาคุณ อัมพาไตรยวงศ์หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุเอาสายบุญสายธรรมมาเรื่อยๆเด้อ ยังก่อน แม่บุญสวนคุณมีอีกสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุเด้อมาแม่ใหญ่เอาบุญน้ำกันนะคุณแม่ คุณ สุมาลีสายส่วน อำนาจเจริญสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุเด้อได้บุญหลายๆเอามาเห็นสถานที่ที่นี้ได้เราทำแล้วคนทุกคนจะมาปฏิบัติได้นะแม่เด้อคิดเบิ่งว่าเขามานั่งสมาธิภาวนาเขาจะได้บุญหลายทำไมคุณแม่ บุญมีหนูศิลป์หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุเด้อแม่เด้อสายกันเย็นกันสร้างเอาคุณแม่คุณโยม โยมชื่อว่าจังไหน นางอำนวยอยู่เย็นหนึ่งร้อยบาทโมทนาสาธุให้อยู่เย็นสมสื่อเด้อโยมเด้ออยู่เย็นเป็นสุขคุณคุณแม่ออกชื่อ แม่ทองศรีแผ่นผาหนึ่งร้อยบาทอ่ะ อยู่เย็นเป็นสุขเจริญเจริญอยู่โอ้อนุโมทนาบุญนำปีน้ำนองเอามาเรื่อยๆยังมาอีกอยู่หรือไม่ไม่ใหญ่มาเอามาเฮ็ดบุญน้ำกัน ส่วนญาติโยมผู้ใด อาบน้ำอาบท่าอะไรทำภารกิจส่วนตัวแล้วก็ไป กินข้าวกินน้ำเด้อทางแม่ครัวเพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้สถานที่เราก็เอาตามที่ ที่เราเห็นนั่นแหละโยม คนเพื่อนเราก็เหมือนกัน คนอื่นก็นั่งเหมือนกับเราเราก็นั่งเหมือนกับคนอื่นคนอื่นกินเหมือนเราเราก็กินเหมือนคนอื่น เหมือนกันไม่มีอะไรต่างกัน อาจารย์ บ้านโน่นน้ำแทง หนึ่งร้อยบาท สองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุแม่ใหญ่มาตั้งที่ตั้งบุญมาตั้งที่อืมมาตั้งที่ตั้งที่ตั้งที่มา อืม อืม อ้าวแม่ใหญ่ อ่าคุณโยมแม่ใหญ่ยังน้อ อ๋อมาลืมหอดแม่ใหญ่เจ้าของ แม่เปี่ยมกันหารัตอ่าหนึ่งร้อยบาทอ้าว บ้านคุณแม่สาดี บ้านอุ้มย่างอำเภอพนา
อ๋อ อุ้มยาง
หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุเด้อ
แต่แต่ แต่กี้ไป ออกงานอยู่ครับ เครื่องเสียงงานบวชมันอุ้มยางครับ อุ้มยาง
คุณแม่
เบิ่งบรรยากาศครับ คุณแม่เพิ่นก็มากัน
แม่สมนึกปรากฏ
หัวหน้าก็มาหลายครับผม
จำดิดบอกแม่ สมนิดแม่สมนิดปรากฏหนึ่งร้อยบาทโมทนาสาธุเด้อ ขอบจิตขอบใจหลายๆพี่น้องสู่ขู่สู่คนมาก มาหลอมกันสร้างมาหลอมกันแปลงมาหลอมกันเฮ็ดได้แม่เด้อคุณแม่
มอไซค์วิบากครับผม สุดยอดครับ คือโอ้ยางรถ <coughs> ขี้ตม
แม่เปี่ยม เต่าทอง บ้านโนนจานหนึ่งร้อยบาทโอ้ยเสีย
ยังไรยังอะไร
เสียดายผู้บ่ได้ขึ้นมาเนาะแม่ออกเนาะเอาเฮ็ดเพื่อเพิ่นเอาผู้มาเฮ็ดเพื่อพี่น้องเอาผู้เพิ่นมาบ่ฮอดเนาะ
แม่นว่า เบิ่งบรรยากาศครับ
โยม แม่ไรขนาทองบ้านโนนจาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
เนื่องในวันนี้
เนื่องในวันนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ประกอบไปด้วย
ประกอบไปด้วย
คณะสงฆ์
คณะสงฆ์
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ญาติโยม
ญาติโยม
ผู้เป็นเจ้าภาพก็ดี
ผู้เป็นเจ้าภาพก็ดี
ผู้มีจิตศรัทธาก็ด
ผู้มีจิตศรัทธาก็ดี
ี มาร่วมบุญร่วมกุศล
มาร่วมบุญร่วมกุศล
ตลอดถึง
ตลอดถึง
คณะสายบุญบารมีธรรม
คณะสายบุญบารมีธรรม
จากอำนาจเจริญ
จากอำนาจเจริญ
อุบลราชธานี
อุบลราชธานี
ยโสธร
ยโสธร
มุกดาหาร
มุกดาหาร
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานคร
กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
ตลอดถึงทุกสารทิศ
ตลอดถึงทุกสารทิศ
ได้มาร่วมกัน
ได้มาร่วมกัน
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
เพื่อประกอบพิธี
เพื่อประกอบพิธี
ไหว้พระ
ไหว้พระ
ทำวัดสวดมนต์
ทำวัดสวดมนต์
ร่วมกันปฏิบัติธรรม
ร่วมกันปฏิบัติธรรม
บวงสรวง
บวงสรวง
ตลอดถึง
ตลอดถึง
ทำบุญตักบาตร
ทำบุญตักบาตร
หล่อพระพุทธรูป
หล่อพระพุทธรูป
ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม
ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จึงขออัญเชิญ
จึงขออัญเชิญ
องค์พระพุทธเจ้า
องค์พระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระสังฆเจ้า
คุณพระสังฆเจ้า
คุณทวยเทพ
คุณคุณทวยเทพ
เทวาอารักษ์ทั้งหลาย
เทวาอารักษ์ทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
อยู่ณสถานที่แห่งนี้
อยู่ณสถานที่แห่งนี้
จงมาร่วม
จงมาร่วม
อนุโมทนาบุญ
อนุโมทนาบุญ
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อจะได้ทำ
เพื่อจะได้ทำ
สถานที่แห่งนี้
สถานที่แห่งนี้
ให้เป็นที่สัปปายะ
ให้เป็นที่สัปปายะ
แก่คุณศีลคุณธรรม
แก่คุณศีลคุณธรรม
คุณงามความดี
คุณงามความดี
ขอให้ผู้มีบารม
ขอีให้ผู้มีบารมี
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ได้เข้ามาใช้
ได้เข้ามาใช้
สถาน ที่แห่งนี้
สถานที่แห่งนี้
เป็นที่ปฏิบัติธรรม
เป็นที่ปฏิบัติธรรม
ให้เจริญรุ่งเรือง
ให้เจริญรุ่งเรือง
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มายังพันเต
ทีปะทูปา
ทีปาทูปะ
วัสสิกาสาธิกานิ
ลสิกาสาธิกานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆาสา
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ทีปยุคานิ
ทีปายุคานิ
วัสสิกาสาธิกานิ
ลสิกาสาธิกานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีกรตัง
ทีครตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผู้เทียนพรรษา
ธูปเทียนพรรษา
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
จตุปัจจัยไทยธรรม
จตุปัจจัยไทยทาน
แก่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผู้เทียนพรรษา
ธูปเทียนพรรษา
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
ปัจจัยไทยธรรม
ปัจจัยไทยธรรม
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เหล่าทวยเทพทั้งหลาย
เหล่าทวยเทพทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
อ้าวใครมีอะไรอยู่ในมือมีผ้ามีอะไรเดินเข้ามาถวายเด้อเดิน
เดี๋ยวเด้อ ผู้บ่ผู้ผู้บริถวายกับพนมมือไว้เด้อค่ะเด้อ
เดินอ้อมเข้ามา คนที่นะเดี๋ยวถวายปัจจัยก่อนเด้อเอาลงกัน
ปัจจัยก่อนค่ะ
ตัวที่แยกออกอยู่ไหน ตัวที่แยก
นับในเด้อบ่เห็นได้อบ่ครู
เห็นแล้วนะเอาเอาหนึ่งสองสามสาธ
สาธุุนิพพานะปัจจโยโหตุ
สงสารคนที่ยังนอนอยู่ศาลาเนาะ ไม่ได้อนุโมทนากับเรามา อืม อืมเอา เอาช่วยกันเอามาถวายหนึ่งสองสามสาธุเอาพระวางอยู่ตรงไปเออ พระวางพื้นเลยก็ได้ เออ เอาเอาพระวางหยิบเลยเอาไปก่อนอืม อ่า ถ้าเราถอยกลับเมื่อวานเราจะไม่ได้เจอภาพแบบนี้นะ แล้วก็ทะเลหมอกเมื่อเช้านี้อยู่ที่บ้านเราไม่มีนะถ้าเหมารถไปภาคเหนือก็หลายพันบาทนะโยมนะ เพราะฉะนั้น
ใครอยากมาใครอยากมามาเลย
แล้วภาพที่ พระครูจูงมือเออจูงจูงไม้ญาติโยมเมื่อวานนี้มันก็จะไม่เห็นนะ โยมเดินไม่ไหวต้องให้พระจูงอย่างนี้แหละจูงของแท้นะโยมนะ ไม่ใช่จูงเข้าเมนนะไอ้จูงแบบนั้นไอ้จูงเข้าเมนนะในนั่นเอาได้จูงอย่างนั้นได้จูงเข้าเมนนะ อันนี้มันจูงขึ้นสวรรค์จริงๆนะเนี่ยเรามาแล้วเราเห็นภาพสวรรค์เมื่อเช้าเนี่ยนะ นะ
ใส่ในบาตรเออ นี่คนนี้เลยไม่ได้ผม
อืม
ได้ทันใจ
เออ เมื่อเมื่อวานนี้
โมทนา
เมื่อวานนี้บ่นให้พระแย่เลยเมื่อวานนี้
เออ
พระพามายังไงฝนก็ตกเละก็เละพระครูพามาแบบไหนโดนหมดทัวร์ลงเมื่อวานนี้ แต่มาวันนี้ไม่ไม่ใช่ทัวร์ลงแล้วเครื่องบินลงวันนี้ เนาะอนุโมทนาสาธุนะ
เอาโยมไปเอากดกลับมาเหมือนเดิมเมื่อคืนเรากางกันฝนวันนี้กางกันแดด แล้วเราจะทำพิธีบวงสรวงประมาณสี่สิบห้านาทีเดี๋ยวโยมนั่งอยู่ตรงนั้นแหละนะ
เอาเอาเอาให้คนเอามาแจกก่อน
เออใครเอามาแจกก็ได้เอามาแจกเอามาแจกหน่อย
เอาให้ ให้ให้มีคนเอามาแจกให้โยมไม่ต้องลุกนั่งอยู่นั้นแหละโยมนั่งอยู่นั้นให้โยมมีคนเอามาเออ
เออ เดี๋ยวรอใส่บาตรเดี๋ยวรอใส่บาตร
เอากดมากดมา
เดี๋ยวรอใส่บาตร
เออเราจะเป็นภาพที่สวยอืม มีมีมีใส่บาตรเดี๋ยวใส่บาตรเดี๋ยวเราใส่บาตร อ้าวมา นั่งอยู่เฉยๆนะโยมคนไหนมีก็
เออเอาเอาร่มเอา
กั้ง